เต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวนะโอ้โหสำหรับแมนซิตี้ที่ให้ไปเมื่อคืนเขาเข้ากันเต็มเครื่องแล้วโอ้โหเข้ามาห้าวันติดๆแล้วนะครับนะพี่ๆท่านใดที่ตามผมมาผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะแต่พี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ตามผมมาหรือว่าสวนผมไปนะผมไม่เคยซ้ำเติมใครครับวันนี้ตามผมมาได้เลยนะพี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับก่อนอื่นเลยพี่ๆท่านใดนะที่ชอบแบบว่าบอลสดหรือว่าวิเคราะห์สดๆนะภายในกลุ่มครอบครัวของเรานะมีครับมีทุกคู่ครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะหรือว่าบุนเดสลีกานะลาลิก้าสเปนนะลีกวันลีกทูโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกเรามีหมดครับจัดหนักจัดเต็มไว้ให้รอท่านผู้ชมอยู่ภายในกลุ่มแล้วครับไม่ต้องรอช้าครับปัดขวาจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับวันนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกที่ผมหยิบยกมาให้หนึ่งคู่นะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนั่นเองแมนยูนะผมบอกได้เลยครับสองนัดล่าสุดครับมีฟอร์มที่ค่อนข้างจะสะดุดเอามากๆเลยนะครับนะแล้วก็ฟอร์มล่าสุดครับผมบอกได้เลยว่าแพ้ให้กับพาเลซมาถึงสี่ประตูต่อศูนย์โอ้โหไปแพ้เขาคาบ้านมาเลยนะครับนะแล้ววันนี้ครับขาดตัวผู้เล่นไปถึงหกตัวครับหลักๆนะก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวนะครับผมแล้วก็ลุคชอนะแล้วก็ลาฟาเอลวารานนะครับก็จะประมาณนี้นะที่เหลืออีก สี่ห้า ตัวก็ประมาณนี้ครับบาดเจ็บกันอยู่ในตอนนี้นะไม่สามารถลงเล่นได้ในวันนี้ครับวันนี้ครับผมบอกได้เลยว่าด้วยตัวผู้เล่นที่ไม่พร้อมและฟอร์มกำลังสะดุดอยู่ในตอนนี้ครับไปเจอกับอาร์เซนอลครับผมบอกได้เลยว่า น่าจะรอดยากครับอ่าอาจจะโดนแบบว่าอัดคาบ้านเลยก็ได้นะเรามาดูทางด้านของอาร์เซนอลกันบ้างครับอาร์เซนอลนะผมบอกได้เลยว่าสี่นัดล่าสุดเนี่ยทำได้ดีมากๆเลย คือว่าไม่เคยแพ้ใครมาเลยนะสี่นัดติดแล้วนะครับนะและเป็นทีมที่เล่นเพื่อหวังแชมป์นะในฤดูกาลนี้ครับและมีแรงจูงใจที่สูงนะมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเขาต้องการขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะว่าเขาตกลงมานะโดนแมนซิตี้ชิงเป็นจ่าฝูงไปแล้วนะในเมื่อคืนนี้นะครับนะแล้ววันนี้ครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีครับและด้วยตัวผู้เล่นที่ลงกันอย่างเต็มเครื่องครับผมบอกได้เลยครับวันนี้เลือกเชียร์ไปทางด้านอาร์เซนอลครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับกำแพงก็เปิดมาไม่แรงมากนะที่ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นเองนะครับผมผมมองว่าไปได้อย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้เชื่อได้เลยว่าอาร์เซนอลเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับพี่ๆท่านใดนะอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยครับเดี๋ยวผมตอบส่วนตัวให้เลยนะพี่ๆท่านใดครับอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปเลยครับยังไม่มีกลุ่มหรือว่าแนวทางในการนำเล่นหรือว่าแนวทางฟุตบอลแม่นๆนะปัดขวาครับจิ้มที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับบริการดีครับยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะสวัสดีครับ